สวีดับสวัสดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็มาทำบุญนะครับเนาะ ทำบุญที่วัดนะครับรถขอวัดวัดขอรถมา มันรถขอวัดเลย ก็จะมาย้ายดินตรงนี้นะครับแต่ต้องแยกหินนะครับนี่แยกเศษหินออกด้วยนะครับ จะเอาแต่ดินเปล่าๆไปใส่ รอบอุโบสถนะครับพอดีทำ อุโบสถจะเอาดินเข้าไป รอบๆเพื่อจะ ปูพื้นเพื่อจะเทปูนนะครับให้มันได้ระดับนะครับใช้เยอะนะครับทั้งกองนี่แหละครับ ผมต้องแยกออกครับก็เลยใช้หางหลัง ที่แรกว่าจะแยกแล้วกองไว้แล้วครับ ก็เลยว่ากลัวรถดำเหงา แยกก็คงจะนานก็เลยเอานี่แยกไปด้วยตักขึ้นรถไปด้วยเลย ง่ายๆครับ นี่ครับช้าแต่ครั้งเดียวจบเลยครับ ก็เราจะไปกองไว้ฝั่งนู้นก็มี รถตักหน้าขุดหลังของแคททำไว้ให้อยู่นะครับเขา เอาดินเข้าข้างในนะครับ แล้วก็จะมีแมคโครตัวเล็กนะครับ เพื่อจะทอยดินเข้าไปนะครับ นี่ครับหินเอาแยกออกครับ เศษหิน แยกไปครับอาจารย์เขาบอกให้แยกให้หน่อย ขึ้นรถดำไปครับพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยเด้อ นี่ครับ ถ้าใช้บุงกีหน้าก็คงจะแยกไม่ละเอียดนะอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆก็เอาไปได้แล้ว จริง ที่จริงเอาไปปูพื้นนะ มันหนาอยู่เอาหินไปด้วยก็พอได้อยู่แต่อาจารย์เขาอยากได้แบบแยกๆให้เขาหน่อยก็เลยจัดให้ครับ เล่นอย่างนี้เลย นี่ ตักขึ้นไปด้วยดูไปด้วยครับเผื่อมีหินเราก็คัดออก นี่ เห็นว่า ตักขึ้นดำไปครับพี่น้อง ใครมีเทคนิคดีๆการแยกที่เร็วๆไวๆ แยกหินออกจากดิน มีเทคนิคดีๆก็แนะนำได้นะครับ บอกต่อกันได้นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ผมทำไปทำมาผมอาจจะมีวิธีดีๆอาจจะเผื่อมันเร็วกว่านี้นะครับ เอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แต่หินมันก็พอมีนะครับแต่เขาอยากให้แยกไปเลยผมก็แยก แต่ตักมาก็ไม่ค่อยเจอนะครับนี่ เดี๋ยวคัดไปด้วยคัดผ่านๆไปก่อนครับ ที่มันกองไว้เล็กๆน้อยๆผมก็สุดท้ายผมก็จะเอา กีหน้านะครับ กีหน้าตักเลย อันนี้ก็เหมือนเราคัดไปด้วยตักขึ้นรถหกล้อไปด้วย รถดำไปด้วยไม่ให้เสียเวลานะครับ เหมือนคัดไปในตัวเลย เนี่ย ให้มันผมก็ เกี่ยกองลงมาเยอะๆถ้าเจอก็เอาออกครับ งั้นก็กีหน้าตักเลย เนี่ยเอาออกไป ออกไป เอ้ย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 โอ้รีบรีบกลัวรถดำคอยนานนี่ ออกไป เนี่ยครับไอ้พวกอยู่ข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยว ใช่ผมจะเอา ดักหน้าตักเลยนะครับอันนี้แยกไปก่อน ให้มันเยอะๆก่อน ท้ายก็ตักหน้าลุยเลย ก็แยกออกฝั่งนี้ดีกว่าปะ ฝั่งเดียว แล้วมันต้องเอาไว้ฝั่งเดียวเว้ย เดี๋ยวมันปนกัน ทำงานยากครับ นี่ เห็นปะ ขึ้นไป จริงๆมันก็ใช้ได้หรอกครับแต่เราทำตามคำสั่งอาจารย์ นี่ครับแยกออกมา ไหลลงมาแล้ว นี่ครับเจออย่างก้อนหินอย่างนี้เขาบอกแยกออกเลย นี่ผมก็จัดให้ครับนี่ผมแยกออกให้ แยกหินออก นี่ผมก็ทำทางปูขึ้นไปนะครับ ผมก็เดือมขึ้นไปนู่น ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ เทคนิคดีๆก็แลกเปลี่ยนกันเด้อบอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนนานๆเจอทีนะครับหินครับ ถ้าเขาไม่ซีเรียสเรื่องหินเนี่ยผม ช่วงแป๊บเดียวแหละครับเนี่ยขาหน้าตักตักตักขึ้นเลย ก็แยกให้เขาหน่อย เอา เต็มรถดำแล้ว นี่ เอาตักสุดท้าย ตวง ครับเต็มแล้วครับ ไป เอาไปเทแล้วค่อยมาใหม่ เราจะเขี่ยรอนะครับ นี่ครับพวกหินนี่ครับที่ผมคัดออกนะครับ เอาไว้ข้างนอกนะครับ เขี่ยไป ให้รถดำเข้ามา ไป ว่าย ก็เจือกว่ะ โอ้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  โอ้ ข้าวเช้ายังไม่กินนะครับไม่นิ่งเลยครับ นี่ครับก้อนใหญ่แล้วไม่เอานะครับ นี่ใหญ่ๆไม่เอา ทิ้งไป คัดออกไป ตักไว้ฝั่งนี้เลย อยากขึ้นบนขึ้นบนก็ขึ้นได้นะครับ ปูทางขึ้นข้างบนเลยดีกว่าครับขึ้นสูงนิดนึง นี่ครับปูครับให้หกล้อเข้าตรงนี้ครับ เอาขึ้นบนเลยคัดไปเรื่อย เอาที่เหลือข้างล่างแล้วก็ตักนาเอานะครับ เตรียมไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะถอยขึ้นตรงนี้เลย ขยับตัวเก็บหางให้ดีทุกครั้งนะครับ นี่ ขึ้นกองสูงเลย เนี่ย นี่พี่น้อง เราหินเราจะเอาไปนู่นนะครับ ก็เวลายืนก็ดูว่า เราจะทำหน้ากว้างขนาดไหนนะครับไปยังไงนะครับ เอาดำเข้ามานี่ นี่ครับแต่งไว้ให้รถดำครับ โอเค ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเค รอรถดำครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย